คักเว้ย
คักเว้ย
ดึงเบรกมือขึ้นบาดนี่จะจะซื้อว่าได้
สบายดีข้าพเจ้าซื้อแมนเนาะอ่าวันนี้เราจะมายินดีนำเสนอในการแล่หมูนะครับขั้นตอนแรกเราต้องเปิดพัดลมใส่ให้มัน
เออ
อ่อนนะครับอ่าอ่อนแล้วก็ เราจะมาหั่นการหั่นนี่มีสองวิธีนะครับ
อันนี้จะจะหั่นแบบไหนครับ อยากรู้ว่าหั่นแบบจ๊อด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 หรือเปล่า <laughs> อันนี้จะหั่นจ๊อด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 หรือว่าจะพันปกปกปก
นี่เราจะหั่นแบบให้มัน
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง NAI Chanel เนาะ มื้อนี้พี่น้องขอสิพาทุกคนมาขี่รถกอล์ฟดิน ให้ บ่อึ้งเนาะพาพาเลาะพี่น้องขี่รถกอล์ฟดินมันเอ้ยเย็นสบาย <laughs> สบาย ครับกับบ่ได้ครับเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปครับอยู่ข้างในหมดแหละ เดี๋ยวมาครับไอ้ตองก่อนไอ้ตองแล้วเสร็จโตะอยู่ เดี๋ยวไหนสิพาทุกคนไปขี่รถกอล์ฟรอลินเนาะจักหน้อยหนึ่ง เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปครับรถกอล์ฟเนาะ เข้าไปครับครับอยู่ทางใน ทางนี้บ่ครับเนาะจะในหัวหน้าเทียน <laughs> เขาครับทางในเนาะครับลิน สิพาทุกคนไปไปเบิ่งบอลจอดรถเนาะทุกคนบอลจอดรถของห้าง
ดีปะ
กว้างกว้าง กว้างมากเลยกว้างมากๆ
วิทย์บ่วิทย์บ่
ไปทุกคนพาทุกคนออกแล้วบัดนี้เด้อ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 ไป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 ครับไปลูกพี่
บ่วิทย์
เอาดีเด้อ เอาแบบซิ่งเด้อ
สิ่งไม่บ่
เอาแบบซิ่งบ่ไหวเด้อ
สิ่งบ่ว่า
<laughs> เอาแบบซิ่งบ่ไหวพี่น้อง หนาซีบีบีป่ะ อู้แหมขา แดด <laughs> แดดแหมขาไปครับไปเด้อ
สิ่งบ่ไหวเนาะเขาล้านจอดรถเนาะ
เด้อ เอาลานจอดรถ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปรอเบิ่งลานจอดรถข้างในเนาะ รีวิวไปเลยรีวิวไปเลย รถที่ลูกค้ามาเนาะทุกคนกะขี่รถกอล์ฟเนี่ยเนาะเวลาเขามาจอดอยู่ข้างในเนาะ จะมีพนักงานเฮามาหับเอา มาหับมาส่งเนาะทุกคนสบาย แดดกับบ่ได้แดดเนาะนั่งอยู่ในรถฝนตกกับบ่ถือฝนเนาะนั่งอยู่ในรถคือเก่า ขับมาฮอดแล้วทุกคนแกบ่ได้ใกล้ไปได้เนาะฮอดฮอดบ่ร้อยเมตรบ่ฮอดน้อยอึงเนาะ
บ่
บ่ฮอดร้อยเมตรซ้ำบ่จอดรถกับห่าง โอ้แดดขาวจั๊วเลยว่ะ นี่เนาะฮอดแล้ว เวิร์นน้อยหนึงเวิร์นน้อยหนึง เดี๋ยวจักหน่อยฮะก็สิลองขับเบิ่งรถกอล์ฟนะทุกคนเนาะมันจะคือรถรถใหญ่อยู่บ่เด้อ มันจะคือรถไถนาเฮาอยู่บ่ <laughs> ตอนนี้ก็ให้ว่าอึ้งเนาะครับ <laughs> เอาดีได้ โย่ลมลมลมเย็นดีเว้ย ลมเย็นดีพี่น้อง <laughs> มีสิ่งมีสิ่งอีก เย็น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 อ่ะ มีสิ่งเออ
นี่ได้ขับรถเหรียญสิ่งบิน
โอ้ มามา มาทุกใจพี่น้อง
มาทักทายแล้วมัน
มันมันบอกว่ามึงมากวนนี่ยังเวลาก็นอนสิวะพี่น้อง
จอดตรงนี้แล้วบอก
เออห้าสิครับเป็นอยู่บ่ เนาะพี่น้องห้าสิลองครับเบิ่งเนาะ ครับเป็นอยู่บ่ เจ้าสิขึ้นน้ำอยู่บ่
เออ
อ้าวจะขึ้นน้ำจะจับกล่องเด้อเดี๋ยวพี่น้องเขาจะให้ ให้อึ้งจับกล่องเด้อบัดนี้อ่า ขึ้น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  อืม เออ เขาเรียกครับกึกกึกกึก
สิมาเบิ่งเนาะคนขับรถ
เขาเรียกครับกึกกึกกึก
สิมาเบิ่งเนาะคนขับรถคนใหม่เนาะสิขับเป็นอยู่บ่เนาะ
ครับเป็นเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ มึงจะพากูแหกโค้งก็แล้วกัน
ฮ่าฮ่า
เปลี่ยนคนขับใหม่พี่น้องนี่คือเบาในนะเปลี่ยนคนขับใหม่เลย
บ่เคยครับพี่น้องบ่เคยครับครับ เขาเรียกกึกกึก พี่ไก่เขาเรียกได้เลขธรรมดามันอยู่ขายในบ้านเลขนะ บอก มันอยู่ข้าง
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายเนาะ
ขับรถคนไทยอยู่ข้างซ้าย
เออ
ลาวอยู่ข้างขวา
เขาเลขตลอด
เป็นอะไรล่ะทุกคน
ครับดีดี เยอะพี่น้องสิให้สิให้อึ้งลองจับกล่องอยู่อยู่อยู่อันนี้รถเด้อน้องรถเด้อว่ามันสิเป็นได้บ่ได้ครับเนาะลองจับกล่องให้แน่เอาสิครับเจ้า เจ้ายืนยืนยืนถ่ายอยู่นี่บัดนี้
เปลี่ยนไปก่อน
เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข่อยสิขับรถเด้อบัดนี้เด้อสิให้อึ้งจับกล่องอยู่ข้างนอกเนาะ ไปเด้อ
โชคดีโชคดีวะ
คักเว้ย
คักเลย
ดึงเบรกมือขึ้นบาดเนี่ย เป็นไง เย็นเนาะมื้อนี้เย็นเนาะ
เออเย็นเลย
โอ้คือเท่แท้ว่ะ <laughs> เนาะทุกคนเนาะเฮาก็ขับรถกอล์ฟมื้อนี้โอ้ม่วนแฮงอีหลีได้ขับรถกอล์ฟเนาะ เสียดายแต่ว่าเฮาบ่ได้ขับนี่แหละ
อยู่บ้าน
โอ้พี่แก่ <laughs> มีแก่ใช่ไหมบอกคืนว่ามันมีแก่พี่น้อง
อยู่บ้านห้าบ่มีครับเอ้ย
โอ้ยอยู่บ้านเฮาบ่มีดอก ในสวนสวนกอล์ฟก็มีอยู่บ่เพียงน่าสิบ่มีเนาะ ในสวรรค์น่ะเออ
สนาม เออสนามกอล์ฟมันสิมีอยู่
มีบ่มันมีมีแต่ว่ามันสิเป็นรถรถน้อยๆได้เขาว่า
อืม
มีมันมันสิเป็นรถน้อยพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้เฮาพาพาทุกคนมา ขับรถกอล์ฟลิ้นเนาะเบิ่งเฮาสิรีวิวบ่อนจอดรถเลยเด้อบัดนี้เด้อ อ๋อเอามาแดดเลยว่าบัดนี้ เนาะทุกคนทั้งหลังเฮาก็จะเป็นบ่อนจอดรถเลยเนาะ กว้างเลยทุกคนจอดได้จักสี่จักคันแหละ หลายคันเติบอยู่เพราะมันหมักกว้างนึง คักที่ได้นี่ เนาะ พาทุกคนยางเลยกว้างโคตรกว้างเลย อะไรเอารถไปใช้แล้วนะ <laughs> ไปซิ่งอีกแล้วทุกคน ถึงแม่นมาครับเนาะเพิ่นเนาะ ข้างหลังเฮาคือจะเป็นบอนจอดรถทุกคนเวลาลูกค้ามาเนาะลูกค้ามาลูกค้าจะมาจอดตามนี่เลย เพราะว่ามันจะมี อ่า เจ้าหน้าที่ของเฮาเขาจะจะโบก คนโบกรถนั่นแหละเนาะ เขาจะจะโบกรถเขาซ่องเขาซ่องเขาซ่องอะไรก็จะมีพนักงานที่ว่าขับรถกอล์ฟแบบนี้แหละทุกคน จะมาหับแต่ก็จะมาส่งเนาะโอ้สบายกินมาไม่เมื่อยเนาะหิวมาหารปอตุ่มกุ้งยางโอ้หิวว่าสันมากิน มาจอดใกล้ว่าสันทุกคน มีรถขับส่งอีกว่าสบายว่ะ หิวแห้งว่าสัน อยากกินบ่มีแห้งยางเนาะรถกอล์ฟก็ขี่ตืดมา กินอิ่มเลยเอาทุกคนย่างบ่ได้บาทนี่คือรถกอล์ฟมาส่งอีกว่าสบายแห้งนี่ได้ โคตรสบายเลยมีรถขับส่งอีกว้าวนี่นี่เลยทุกคนเลย นี่สบายสบายไอ้ไอ้เรื่องครับขี่นี่เนาะ เข้าไปในบ่เข้าไปในบ่
น่าจะครับผม
ในผุดแล้ว
ไป
เออไปทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปในเด้อวันนี้เด้อ ไป คือเก่าเฮาคือเก่า <laughs> เย็นเนาะทุกคนครับขี่รถกอล์ฟเย็นโอ้ถ้าแม่นได้เมื่อขี่อยู่บ้านเฮาสบายเลย ไปทุกคนเหมือนตอนนี้เฮาก็จะพาทุกคนออกออกไปเนาะ ออกไปห้างไปแหละเดี๋ยวจะไปหาที่อยู่อยู่ห้างต่อหาหยอกคนอยู่ห้างต่อเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พาทุกคนมาขี่รถกอล์ฟเลาะลินเด้อ โอ้สบายได้เย็นสบาย เสียงบ่ดังอยู่รถกอล์ฟนิ่ง แถมเทิงได้ขับรถกอล์ฟลินเดีย แถมเทิงรีวิวรีวิววันจอดรถให้ทุกคนเบิ่งอีกว่าคักดีว่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะทุกคนว่าพนักงานเฮาตอนนี้เขาเตรียมของบ่เพียง เขาเจ้าน่าจะเตรียมของเนาะเพราะว่าเปิดห้างก็สามโมงเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งก่อนไปย่างเลาะเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะหนึ่งไลค์ก็ได้ หนึ่งวิวก็ดีเนาะพี่น้อง จอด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  เนาะไอ้เรื่องเขาจอดเสียๆเนาะสุดยอดสุดยอดไปลงบาทนี่ ลงก่อนเดี๋ยวเข้าไปหานก่อนบัดนี้ มาทุกคนพาเบิ่งเนาะนี่มานั่ง เฮ็ดเพี้ยนอ่ะเฮ็ดเพี้ยนอ่ะ เฮ็ดเพี้ยนอ่ะเออแนะนำตัวหน่อยแม่
สบายดีท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพบกับ
ชื่อว่าได้อะไรนะชื่อชื่อว่าได้เนี่ย
การ หั่นหมูนะครับเอามาหั่นมาทางนี้นะครับหั่นหมู
อ่าหั่นหมูแนะนำแนะนำจะจะชื่อว่าได้
สบายดีข้าพเจ้าซื้อแมนเนาะอ่าวันนี้เราจะมายินดีนำเสนอในการแล่หมูนะครับขั้นตอนแรกเราต้องเปิดพัดลมใส่ให้มัน
เออ
อ่อนนะครับอ่าอ่อนแล้วก็ เราจะมาหั่นการหั่นนี้มีสองวิธีนะครับ
อันนี้จะจะหั่นแบบไหนครับอยากรู้ว่าหั่นแบบจ๊อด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 หรือเปล่า <laughs> อันนี้จะหั่นจ๊อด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 หรือว่าจะหั่นปกปกปก
นี่เราจะหั่นแบบให้มันนิ่มนะครับขั้นตอนแรกเราต้องผ่าตรงนี้ก่อนให้มันให้มันขาดออกแล้วก็เราจะมาหั่นอีกทางนะครับเดี๋ยวรอรอชมช่วงหน้านะครับอ่าช่วงนี้
ให้มันขาดครึ่งใช่ไหมครับ
ช่วงนี้โฆษณาก่อนนะครับอ่าบ๊ายบาย
โอเคแล้วทุกคนโอ้โฆษณาเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งตอนละหั่นเนาะเราเราจะหั่นแบบนี้บ่ทุกคนเราจะหั่นแบบก๊อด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 บ่หรือว่าเราจะหั่นปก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 เนาะ ถามมาเบิ่งนำกันเนาะตอนหลังๆ
พิธีการนะพิธี
มาทุกคนออกมาหน้าหาดกันโอ้มาถึงบาเบียจัดจัดจานเนาะ บาเบีย สบายดี เอฟ ซี คนนี้
สวัสดีครับ วันนี้แรกมาขึ้นถ้วยครับ
ขึ้น
นี่อะไรห้าคน
เออ คือว่าซ่องเจ้าว่าสิเฮ็ดคือบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
ครับ
ซ่องเจ้าว่าสิเฮ็ดคือบ่เฮ็ดจักเทื่อ
งานนี่ก็ล้างถ้วยนะพี่น้องเลย
เออมื้อคืนนี่ผมว่าสิอัดคลิปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่เอาเพิ่นว่า
ขึ้นถ้วย
เออ
นี่ก็นี่แหละแล้วก็
อันนี้
ไปแก้ห้อยแล้วก็มาซอยเวียกทางนี้ทางนี้ก็
เออ
คือเอาแก้วน้ำออกเอาแหลกแก้วออก
จักขอว่าสิว่าอีหยังขอทุกคนเลยเมื่อกี้เนี่ย เบิ่งเลยไข่เนาะผมจะพาทุกคนมาดูนะครับพี่พี่ไข่นะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเขาจอไข่หรือว่าเขาปิ้งไข่ไม่รู้นะครับเราต้องมาดูด้วยกันนะครับมาดูด้วยตาครับ พี่ไข่ครับแนะนำตัวหน่อยครับ <laughs> ยิกคิวแล้วก็แล้ว <laughs> เจ้าซื้อไว้ได้แหละ เจ้าซื้อไว้ด่ะ ซื้อใครละวะ <laughs> ไก่ละวะละเว้ย เอ้ยเพี้ยนไหน นี่เนาะ นี่เนาะทุกคนแผนกเพิ่นกะจะ ผลไม้เนาะ จัดผลไม้ วางผลไม้ตามนะฮะเนาะ อันนั้นผู้สาวอันนั้นจะเข้าใจเฮ็ดเพี้ยนง่วงง่วงอยู่ทั้งลุมเลย เก็บผลไม้คือกันโอ้ อันนี้เนาะแผนกเพิ่นกะผลไม้เนาะแผนกผลไม้เพิ่นน่ะ ทุกคนฮู้บ่ว่าเป็นหยังข้อยคือมานั่งอยู่นี่ เปลี่ยนแผนกเลยทุกคน เปลี่ยนแผนก จากเฮ็ดคลิป มานั่งปิ้งไก่ย่าง คนกึบๆพี่น้อง ว่าสิพาไปเบิ่งแต่ละแผนกเขาเจ้าเฮ็ดหยังคั่นดอก ได้มาปิ้งไก่บัดนี้แล้วสิให้เบิ่งนี่ ได้มานั่งปิ้งไก่บัดนี้โอ้ย เฮ็ดคลิปอยู่ดีๆปิ้งไก่บักหลาปิ้งไก่ว่าซั่น ตกใจเบิด มันควันขนาดมันควันเสียงค้าง ปิ้งไก่พี่น้องปิ้งไก่ปิ้งไก่กินข้าวเช้าข้าวเช้าเด้สิบเอ็ดโมงแล้วข้าวเช้ากูบอยู่ เออ มันสิสุกอยู่แบบตอนใหญ่แท้นะวะ น้ำมันก็หลายน่ะ ไก่พันธุ์เนาะจะไปตอนเหอะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ ปิ้งไก่อยู่บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปต่อซ้ำ ที่แรกว่าจะไปเฮ็ดเฮ็ดคลิปรีอันน่ะพาทุกคนไปไปเบิ่งเนาะว่าแต่ละคนเขาได้เฮ็ดหยังพี่น้อง แต่ค่าปิ้งไก่ว่าคลิปนี้บ่ได้ก็สิขอจบเท่านี้แหละปิ้งไก่ต่อให้มันสุกเนาะ เป็นได้กันทุกคน มื้อนี้พาขี่รถกอล์ฟเย็นคักเลยว่ะเนาะทุกคนเนาะบ่ได้ก็สิขอจบคลิปเท่านี้สิปิ้งไก่ต่อเนาะฝาก ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้บ่ได้เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้บ่ได้ก็ปิ้งไก่ต่อก่อน สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย